สวัสดีครับผมตาหนุ่มมาอีกแล้วจ้ะตาหนุ่มมาอีกแล้วนะจ๊ะอ่าวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับผมเนาะวันอาทิตย์นะครับก็เลย ว่างนะครับก็เลยมาทำงานเกี่ยวกับงานโซลาร์เซลล์เหมือนเดิมครับผมอยู่นาเหมือนเดิมจ้านะครับข้าวก็งามแล้วนะครับเนาะอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทดลองอีกนะครับผมเกี่ยวกับงานโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้ผมจะต่อ switching นะครับกับแผงอะมอร์ฟัสนะครับสองแผงนะครับโดยการต่ออนุกรมนะครับผมแล้วก็ลง charger แล้วก็ลงแบตนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะ ปรับโวลต์ปรับแอมป์ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมโอเคครับผม อ่านะครับผมอ่าเหมือนเดิมครับแผงอะมอร์ฟัสผมเหมือนเดิมนะครับสองแผงเหมือนเดิมนะ นี่นะครับตรงตำแหน่งเดิมเลยนะครับวันนี้ก็ มีพายุเข้านะครับวันนี้ก็ ฟ้าฝนก็ครึ้มๆนะครับแดดไม่มีเลยนะครับวันนี้นะครับ ดูนะครับผมเหมือนฝนจะตกนะครับ เนาะ อ่าเวลานี้นะครับก็เป็นเวลา เอ่อเก้าโมงกว่าแล้วนะครับอีกห้านาทีก็สิบโมงนะครับอ่า นี่นะครับแผงอะมอร์ฟัสนะครับสองแผงนะ อันนี้คือผมไม่หลอกตานะครับไม่แหกตานะนี่ครับสองแผงนะหนึ่งร้อยสี่สิบวัตต์นะครับเจ็ดสิบเจ็ดโวลต์นะ นะครับโดยการผมจะต่อ เอ่ออนุกรมนะครับนี่นะครับต่ออนุกรมเหมือนเดิมนะครับก็คือ เอ่อนี่นะครับ เพิ่มโวลต์นะครับแอมเหมือนเดิมนะครับเพิ่มโวลต์นะครับ แอมเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะให้ดูแผงก่อนนะหนึ่งร้อยสี่สิบวัตต์เจ็ดสิบเจ็ดโวลต์นะครับ แอมก็ หนึ่งจุดแปดสอง นะครับผมเนาะอ่า ผมจะไม่อธิบายอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวไปดูที่โต๊ะกันเลยครับผม เนาะ อ่านะครับต่อมางี้นะสายไฟปึ๊บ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 มานี่นะครับปึ๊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 บ นี่นะครับมานี่นะ นี่นะครับสายไฟนี่นะครับบวกลบนะตัวนี้บวกตัวนี้ลบนะครับผม โฟกัสไม่เอ่ยไม่โฟกัสนะครับนี่นะครับบวกลบนะ มานะครับเดี๋ยวผมจะจ้ำลงอุปกรณ์ชุดนี้นะครับวันนี้นะ นี่นะครับจะมีแบตเตอรี่ให้จะมี charger ตัวนี้นะครับผมจะใช้ตัวนี้นะ เอ็ม พี พี ที Solar นะครับ Charger Controller ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาใช้ switching switching ตัว สิบสอง โวลต์ตัวนี้นะ นี่นะครับ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ตัวนี้นะ นี่ครับจะ วันนี้ผมจะ เอาตัวนี้เป็นตัวเด่นตัวหลักนะครับ switching นะครับแล้วก็มาลงแบตเตอรี่นะครับ สิบสอง โวลต์ เจ็ดจุดแปด แอมป์ตัวนี้นะ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวมาทดลองกันนะครับว่าตัวนี้มันจะทำได้โอเคไหมนะครับมันจะ work ไหมนะครับ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวผมขอเวลาต่อนิดนึงครับ อ่านะครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูก่อนนะ ตอนนี้นะครับ ผมจ้ำมาแล้วนะจ้ำไฟมาจากแผงแล้วนะครับ ก็คือเข้า switching นี้นะครับ จะบวกจะลบ ต่อเส้นไหนก็ได้นะครับ power supply รุ่นนี้นะครับ มันเป็นปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ มันไม่จำเป็นต้องเป็น line เป็น neutral นะครับ เพราะว่า line กับ neutral น่าจะเป็นตัว ของไฟเอ่อ เอ ซี นะครับ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม แต่ถ้าไฟ ดี ซี เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะ มันจะมี แอล เอ็น เหมือนกันนะครับ L กับ N นะ ผมลองสลับขั้วยังไงมันก็ติดนะครับ สายไฟมันก็ไอพัดลมมันก็หมุนนะครับ เนาะ ก็คือจะเข้าขั้วบวกขั้วลบก็ได้นะครับ จะเข้า แอล เอ็น ยังไงก็ได้นะครับ ขั้วบวก บวกเข้า L ลบเข้า N ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นบวกเข้า L ลบเข้า N ก็ได้นะครับ สลับขั้วนะครับ มันไม่ช็อตนะ มันทำงานได้ปกตินะครับ เอ่อ พัดลมก็หมุนนะครับนะครับ ได้ยินเสียงพัดลมไหมครับนะครับ พัดลมก็หมุนปกตินะ เนี่ยนะครับ พัดลมหมุนปกตินะครับ มันไม่ช็อตนะ ต่อผิดขั้วยังไงมันก็ไม่ช็อตนะครับผม เนาะ อ่า นะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมปรับกล้องแป๊บนึงนะ อ่า นะครับผม เดี๋ยวผมจะวัด เอ่อ กระแสนะครับ ที่มันมาจากแผงอะมอร์ฟัสนะครับ แล้วก็วัดขาออกนะครับ ตัวขาออกนะ ตอนนี้คือผมปรับสวิตช์ที่อยู่ด้านข้างนะครับ เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม นะ เดี๋ยวผมจะวัดให้เพื่อนดูก่อน เพื่อนสังเกตตรง เอ่อ แคมมิเตอร์นะครับ นะ ผมจะวัดตัว เอ่อ ไฟมาจากแผงก่อนนะ นะครับผม อ่า นะครับ บวกกับลบนะครับ ไฟมาจากแผงนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือขั้วบวกนะ อันนี้คือขั้วลบนะครับผม แต่เวลาต่อเข้า switching นะครับ จะต่อตัวไหนก็ได้นะ อ่า ผมวัดให้ดูอีกรอบนึงนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ อันนี้คือไฟมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งผมต่ออนุกรมกันมานะครับผม ต่ออนุกรมนะ พัดลมติดปกตินะครับผม อ่า เดี๋ยวจะมาวัดโวลต์ออกนะครับ โวลต์ออกนะครับ โวลต์ที่มันออกนะครับ ผ่าน switching ตัวนี้นะครับ เท่าไหร่นะครับผม เนาะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม นี้ก็คือจะเป็นลบนะครับ อันนี้นะ อ่า ลบกับบวกนะครับ มันออก สิบเอ็ดจุดหกเก้า โวลต์นะครับ ไม่ถึง สิบสอง นะครับผม ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สิบเอ็ดจุดหกเก้า นะ นี่นะครับ ตัวนี้คือโวลต์ออกนะครับ มันออกเป็น ดี ซี แล้วนะครับผม นี่นะ สิบเอ็ดจุดหกเก้า นะครับผม ตอนนี้นะ อ่า เดี๋ยววัดอีกรอบนะ อ่า ลองช่องนี้ดูครับ อ่า สิบเอ็ดจุดหกเก้า นะครับ เหมือนเดิมนะครับผม อ่า ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เอ่อ ปรับ นะครับ ปรับลงนะครับ ให้มันเหลือ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ มันจะรับได้ไหมนะ เพราะว่ามันมาตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับผม ผมไม่ชัวร์ว่า เอ่อ switching มันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะลองปรับดูนะครับผมอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า นี่นะครับผมนี่ ตรงนี้นะครับเห็นไหมเอ่ย ไม่เห็นนะครับอ่านี่นะครับผมตัวนี้คือหนึ่งร้อยสิบนะครับตัวนี้คือหนึ่งร้อยสิบ อันนี้คือสองร้อยยี่สิบนะครับตอนนี้คือมันปรับไปที่สองร้อยยี่สิบอยู่นะเดี๋ยวผมจะลองปรับให้มันเหลือ เอ่อหนึ่งร้อยสิบดูนะครับผมโดยการสับสวิตช์มานี้นะครับ อ่านะครับพัดลมจะหมุนเร็วขึ้นนะครับ อ่าผมสับมาแล้วนะ นี่นะครับผมสับมา อ่ามองเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับมันจะเป็นปุ่มข้างในนะเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะครับมันจะ เลื่อนได้นะครับเลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับผมตอนนี้คือผมปรับมาหนึ่งร้อยสิบโวลต์นะอ่าเดี๋ยวจะมาลองวัดใหม่กันดูนะครับผม อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า เดี๋ยวจะมาลองวัดโวลต์ใหม่ดูนะจ๊ะ นี่นะครับผมรู้สึกว่าพัดลมจะหมุนแรงขึ้นนะครับเวลาผมมาปรับ ปรับเป็นหนึ่งร้อยสิบนี่โหพัดลมแรงเลยนะครับ ได้ยินเสียงพัดลมเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาวัดกันใหม่ครับผม อ่ะ มิเตอร์อยู่นี่นะสังเกตตัวที่ ตัวเลขในมิเตอร์นะครับผมมันจะได้เท่าไหร่นะอ่ะผมจะวัด ไฟมาจากแผงก่อนนะ แป๊บนึงนะขยับไปนิดนึงอ่านี่นะครับไฟมาจากแผงนะ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเหมือนเดิมนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด จุดหนึ่งโวลต์นะครับผม อ่าเดี๋ยวจะวัดไฟออกนะ อ่าไฟออกนะครับ ได้เท่าไหร่ ได้เหมือนเดิมครับ สิบเอ็ดจุด หกหกหกเจ็ด นะครับ ถึงแม้ว่าผมจะปรับ โวลต์ ที่หนึ่งร้อยสิบโวลต์นะครับมันก็ได้ เอ่อ สิบเอ็ดจุดหกหก โวลต์นะครับตัวนี้คือผมปรับไปหนึ่งร้อยสิบโวลต์นะ เมื่อกี้ผมปรับไปสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับมันก็ได้ สิบเอ็ดจุดหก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 เก้า เนี่ยแหละครับประมาณนี้นะ อ่านะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับผมจะปรับยังไงมันก็ไม่มีผลนะครับผมเนาะ นะครับก็คือสรุปนะครับ เราปรับตรงปุ่มข้างๆนะหนึ่งร้อยสิบโวลต์หรือสองร้อยสิบโวลต์นะครับ ผมคิดว่ามันไม่น่ามีผลอะไรนะครับ เนาะอ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองต่อ charger ดูนะครับผมอ่าว่ามันจะสามารถชาร์จลงแบตได้ไหมนะครับแอมป์มันจะขึ้นไหมนะโอเคครับผม เมื่อกี้ผมลืมนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับปุ่มข้างๆนี้นะครับนี่นะครับปุ่ม adjust ตัวนี้นะ นี่นะครับปุ่มนี้นะปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะ จะลองปรับขึ้นดูนะครับว่ามันจะปรับถึงสิบสองโวลต์ได้ไหมนะครับมันจะปรับขึ้นได้ไหมนะเห็นผมเห็นเขาปรับตรงนี้นะครับผมเนาะ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไอ้รุ่นที่มัน โนเนมและมีมกและมีรับประกันด้วยนะครับเป็นรุ่นนี้นะ สิบสองโวลต์ยี่สิบแอมป์ตัวนี้นะครับมันจะปรับขึ้นได้ไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูกันเลยครับผม อ่ะบวก บวกกันนี้ลบนะ อ่าตอนนี้คือโวลต์คือ สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด โวลต์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองปรับดูนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมลองปรับดูนะครับ เพื่อนสังเกตตรงที่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวนะ อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ปรับก่อน อ่าตอนนี้นะครับ สิบเอ็ดจุด หกแปด โวลต์นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะลองปรับตัวน้อยๆตัวนี้ดูนะครับ สังเกตดูที่หน้าจอนะครับมันจะขึ้นไหมนะครับ อ๋อลงลงอยู่นะครับอ่าลงนะครับ อ่า หมดแล้วครับผม ลงได้แค่ศูนย์ ศูนย์ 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 เก้าจุดเก้าจุดเก้าจุดเก้าสาม โวลต์นะครับลงต่ำสุดนะครับนี่ปรับไม่ได้แล้วนี่ เอา นะครับปรับได้แค่นี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับตัวนี้นะสวิตชิ่งตัวนี้นะครับ ปรับได้แค่ เก้าจุดเก้าสาม โวลต์นะครับลงต่ำสุดนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะปรับขึ้นสูงสุดดูนะครับกี่โวลต์ สิบโวลต์แล้วนะครับสิบโวลต์ สิบเอ็ดโวลต์นะครับ อ่าขึ้นเรื่อยๆนะครับ สุดแล้วครับผม นี่แหละครับสุดแล้วครับปรับไม่ได้นะครับผม สรุปนะครับ ไอ้ปุ่มตรงนี้นะมันปรับได้แค่นี้นะครับปรับสูงสุดได้แค่ สิบเอ็ดจุดหกเก้า นะครับต่ำสุดได้แค่ เก้าโวลต์กว่าๆนะครับปรับ ไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับผมสรุปนะครับนี่นะฮะ ไม่ได้แหกตานะกับสวิตชิ่งรุ่นนี้นะครับผมผมซื้อมาในราคา เอ่อ สองร้อยสิบห้าบาทนะอ่านะครับเพื่อนดูนะมันปรับได้แค่นี้จริงๆนะครับผมเนาะ มันก็แล้วแต่แสงแดดด้วยนะครับวันนี้คือแดดไม่มีเลยนะครับแดดไม่มีเลยนะครับฝนจะตกนะครับพายุเข้านะครับแดดลำไรลำไรนะครับ เนาะอ่าเวลานี้ก็เป็นเวลา นี่นะครับสิบโมงแล้วนะครับสิบโมงสิบนาทีนะจ๊ะ นี่นะครับเดี๋ยวจะหาว่าผม แหกตาอีกนะจ๊ะนี่นะครับ สิบโมงนะครับ เนาะก็ได้ประมาณนี้นะครับผมนะอ่าเดี๋ยวผมจะต่อ charger ให้ดูนะครับแล้วก็ชาร์จลงแบตนะว่าแอมป์มันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับผมคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนึงนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมได้ต่อ เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อสายไฟต่อครบวงจรมาแล้วนะอ่าเมื่อกี้นี้นะครับผมโดนไฟช็อตด้วยนะครับผมเพราะว่า ผมต่อตรงเข้ากับ switching เลยนะครับผมหลงไปจับนะครับจับ switching นะครับมันก็เลยดูดผมนะครับ ไฟจากแผงอะมอร์ฟัสนะครับแรงนะครับดูดแบบสะดุ้งเลยนะครับผม เพื่อนๆระวังนะครับไฟจากแผงอะมอร์ฟัสมันเป็นไฟที่แรงนะครับ ผมว่าดูดแบบสะดุ้งเลยนะครับเมื่อกี้ผมตกใจเลยนะครับอ่าผมก็เลยต้องได้ต่อ เอ่อต่อเบรกเกอร์นะครับตัวนี้นะครับผมใช้เบรกเกอร์ เอ ซี นะ นะครับผมตัวนี้นะ อ่าผ่านเบรกเกอร์นะครับอันนี้คือมาจาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับผมเนาะ นี่นะครับบวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับผมนี่นะมาผ่านตรง เอ่อ switching นะครับ switching คือจะเข้าบวกเข้าลบก็ได้นะครับเป็น line กับ neutral นะ แล้วก็เต่อเข้ากับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ต่อมาที่ แผงโซลาร์เซลล์รูปแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะ รูปแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็มาที่บวกกับลบนะครับ ออกมาจาก switching นะครับออกมาจาก switching นะบวกลบนะครับแล้วก็มาเข้า ตัว charger นะครับบวกลบนะครับแล้วผมก็ ต่อแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็บวกลบออกมาจาก switching ไอออกมาจาก charger นะครับ charger ปุ๊บก็ไปเข้าแบตลูกนี้นะครับผมมาเข้าแบตลูกนี้นะนะครับการต่อก็เหมือนเดิมครับก็ต่อแบตเตอรี่ก่อนนะครับแล้วค่อยจ้ำตัว จ้ำตัวไฟนะครับไฟมาจาก switching นะครับผมเนาะตอนนี้คือ ผม on อยู่นะ สถานะของแบตเตอรี่มันก็ ไม่มีแบตเลยนะครับไม่มีแบตเลยนะครับลูกนี้นะนี่นะครับมันขึ้นขีดนี่นะ ไม่มีแบตเลยนะครับเดี๋ยวผมจะวัดแบตลูกนี้ให้เพื่อนดูนะครับว่า มันมีแบตกี่โวลต์นะครับผมเนาะอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องใหม่ก่อนนะ ตอนนี้คือผมต่อครบวงจรทุกอย่างหมดแล้วนะครับผมต่อ charger ต่อ switching นะครับต่อแบตเตอรี่นะครับผมครบวงจรแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะวัด แบตเตอรี่ให้ดูก่อนนะครับแล้วก็จะวัด แล้วก็จะเปิดไฟ เข้า switching นะครับโดยผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้นะอ่าโอเคครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง อ่าครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะวัดแบตเตอรี่ให้ดูก่อนนะว่ามันมีกี่โวลต์นะครับเพื่อนๆอ่า นี่นะครับโดยผ่าน มิเตอร์ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูก่อนนะ ว่ามีไฟเท่าไหร่จากแบตนะครับ ไฟจากแบตนะครับมีสูตรสิบโวลต์นะครับตัวนี้นะ นี่นะครับผม นี่นะ ไฟจากแบตเตอรี่นะครับอ่าเดี๋ยวนิ่งๆก่อนนะ แป๊บนึงครับ นี่นะครับ สิบจุดศูนย์หนึ่ง โวลต์นะครับตัวนี้นะ ไฟจากแบตเตอรี่นะครับตัวนี้นะแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับไม่ค่อยเก็บไฟแล้วนะครับใกล้จะเสื่อมแล้วนะ นะครับ สิบจุดศูนย์หนึ่ง โวลต์นะครับผม แต่ในหน้าจอมันไม่ขึ้นนะครับว่า <coughs> ในหน้าจอของ เอ่อ solar charger นะครับมันไม่ขึ้นโชว์แบตนะครับว่ามันกี่โวลต์นะแบตลูกนี้อาจจะเสื่อมแล้วนะครับผมเนาะ อ่ะนะครับ เดี๋ยวนะ อ่าวัดแบตเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า เดี๋ยวนะครับ อ่านะครับสถานะของในหน้าจอของ charger นะครับมันขึ้นแค่ สามสิบเอ็ดจุดแปด องศานะครับตอนนี้นะเอ่ออุณหภูมิตอนนี้นะครับผมเนาะ อ่านะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ on เบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ตัวนี้นะ นี่นะครับผมเบรกเกอร์ที่มาจาก เอ่อ แผงโซลาร์เซลล์นะครับที่ต่อเป็นอนุกรมกันไว้นะอ่าเดี๋ยวผม on ก่อนนะครับเบรกเกอร์สามสิบแอมป์นะ อ่านะครับ on แล้วนะครับผม อ่าไฟขึ้นไหมเอ่ย นะ แป๊บนึงนะครับ มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม อ่านะครับผมตอนนี้ผม on เบรกเกอร์แล้วนะครับไฟติดอะไรทุกอย่างติดหมดแล้วนะ นี่นะครับเบรกเกอร์ก็ on ขึ้นแล้วนะครับผมอ่าพัดลมก็ติดนะครับติดแล้วนะครับผม นะตอนนี้คือสถานะคือ ในหน้าจอนะครับหน้าจอก็มี สถานะมาแล้วนะครับก็คือมีลูกศร วิ่งมานะครับจากแผงโซลาร์เซลล์ก็เปิดแล้วนะ นะครับแบตตอนนี้สถานะแบตตอนนี้คือตัวนี้มันไม่มันไม่เก็บไฟแล้วนะครับผมมันก็ขึ้นอยู่สี่ขีดนะครับ สี่ขีดนะแต่เวลาดับปุ๊บมันก็จะไม่ขึ้นกี่ขีดเลยนะครับผมเนาะมันไม่ขึ้นแอมป์ด้วยนะครับว่ามันกี่แอมป์นะตัวนี้นะ อ่านะครับ ก็เดี๋ยวขอวางไว้ก่อนนะอ่านะครับ อ่ะเดี๋ยวจะวัด วัดตัว ไฟมาจากแผงก่อนนะว่าเท่าไหร่นะครับเวลานี้ก็เป็น เวลา นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ นี่นะครับผม จากสิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยววัดไฟในแผงก่อนนะ อ่าไฟมันแรงนะครับเพื่อนๆระวังด้วยนะครับผม ไฟแรงนะ อ่า ไฟจากแผงอะมอร์ฟัสนะครับสามารถช็อตคุณได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับ ไฟมานะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสองโวลต์นะครับตอนนี้นะครับไฟมาจากแผงนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสองโวลต์นะครับผม นี่นะครับเห็นไหมครับนี่นะครับผม อ่านะครับผมจะวัดแค่รอบเดียวนะ อ่านะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะวัด ที่ เอ่อแผงจาก ตัว charger นะครับ มันจะมาเท่ากันไหม อ่านี่นะครับ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม เอ่อเดี๋ยวผมจะวัดจาก อ๋อเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะวัดจาก ตัว เอ่อเมื่อกี้มันเข้า in แล้วนะครับเดี๋ยวจะเอานะครับวัดเอาออกนะ นะครับแป๊บนึงนะเท่าไหร่อ่าบวก ตัวนี้บวกตัวนี้ลบนะครับอ่าไฟออกมาจากสวิตชิ่งนะครับเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ สิบเอ็ดจุดเก้าสี่ นะครับไม่ถึงสิบสองโวลต์เลยนะครับ ผมไม่รู้ว่า เอ่อโวลต์แค่นี้มันจะชาร์จลงแบตได้ไหมนะครับ สิบเอ็ดจุดเก้าสี่ ผมคิดว่าไม่น่าได้นะครับผม นะครับตอนนี้แดดก็ไม่ไม่มีเลยนะครับแดดไม่มีเลยนะครับ สิบเอ็ดจุดเก้าสี่ โวลต์นะครับตอนนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจะวัด อยู่ที่ charger ดูนะครับ เอาออกแล้วก็มาเข้า in นะครับ in ที่แผงนะ in เอ่อ in ที่ charger นะครับ อ่าแป๊บนึงนะ อ่านะครับมันจะเท่าไหร่มันจะได้เท่ากันไหมเมื่อกี้สิบเอ็ดกว่าๆนะครับเหมือนกันนะครับ สิบเอ็ดจุดเก้าสาม นะครับ เก้าสี่ เก้าสาม นี่ครับ นี่นะครับผม สิบเอ็ดจุดเก้าสาม เก้าสี่ ประมาณนี้นะครับผมนี่นะ นี่นะครับอันนี้คือ ไฟออกมาจาก switching นะครับเข้าตัว charger นะครับ สิบเอ็ดจุดเก้าสาม นะอ่า แล้วผมจะวัดตัวไฟออกนะครับไฟออกขาออกไปชาร์จแบตนะครับจาก charger นะครับ อ่านะครับบวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ มันจะออกเท่าไหร่นะครับ อ่านี่นะครับผม ออก สิบเอ็ดจุดแปดห้า นะครับนี่นะครับผม สิบเอ็ดจุดแปดห้า นะครับตอนนี้คือไม่มีแดดเลยนะครับผม สิบเอ็ดจุดแปดห้า ไม่ถึง สิบสอง นะครับผม อันนี้คือชาร์จลงแบตนะครับกระแสชาร์จลงแบตนะ สิบเอ็ดจุดแปดห้า นะครับตอนนี้เลยนะจ๊ะ นี่นะครับ สิบเอ็ดจุดแปดห้า นะไม่ถึง สิบสอง นะครับผมนะ ก็คือ ผมปรับตรง ตรงเกณฑ์ตรงนี้ขึ้นแล้วนะครับปรับขึ้นสุดแล้วนะครับตรงนี้นะ มันก็ยังไม่ได้สิบสองนะครับผม สรุปนะครับผมแผงอะมอร์ฟัสผมสองแผงนะครับ มาต่อ เอ่ออนุกรมนะครับเพื่อเข้า switching ตัวนี้นะครับผม เอ่อคือ โวลต์มันมาจากแผงนะครับร้อยกว่านะครับร้อยกว่านะ นะครับแล้วก็มาเข้าตัว เอ่อ เอ็ม พี พี ที Solar Charger Controller ตัวนี้นะครับปรากฏว่านะครับ มันไม่สามารถชาร์จลงแบตได้นะครับเพราะว่ากระแสมันต่ำนะครับ กระแสมันมาแค่สิบเอ็ดโวลต์เองนะครับสิบเอ็ดโวลต์กว่าๆนะครับ สิบเอ็ดจุดเก้าสอง นะครับที่จริงมันต้องมาประมาณสัก สิบสอง สิบสาม โวลต์นะครับมันถึงจะชาร์จลงแบตได้เหมือนกับพี่ๆที่ เอ่อได้คอมเมนต์มาบอกมากล่าวนะครับมาแนะนำผมไว้นะผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดนะครับต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับผมทำคลิปอาจจะตะกุกตะกังหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีใครช่วย จับช่วยถือนะครับผมช่วยวัดนะมันก็อาจจะข้อมูลอาจจะไม่ได้ครบถ้วนสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะอ่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มีคลิปประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อ สวิทชิ่งตัวนี้นะครับกับไฟ บ้านเรานี่แหละนะครับไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ นะครับ ดูนะครับเทียบกันนะครับว่ามันจะ เอ่อโวลต์มันจะขึ้นกี่โวลต์นะครับผมไฟมันจะมากี่โวลต์แล้วก็ แอมป์มันจะมาเท่าไหร่นะครับอ๋อเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผม ลืมวัดแอมป์นะครับเดี๋ยวผมวัดแอมป์ให้ดูก่อนนะ นะครับว่ามัน ชาร์จลงแบตเท่าไหร่นะครับกระแสแอมป์จาก เอ่อ จากตัว switching มันมาเท่าไหร่นะครับพอดีผมลืมนะ อ่ะต่อนะครับเมื่อกี้นี้ผมลืมนะครับผมลืมวัดแอมป์ให้เพื่อนดูนะ นี่นะครับก็ ปรับมาที่วัดแอมป์นะครับเดี๋ยวผมจะวัดแอมป์ตัว เอ่อ มาจาก แผงก่อนละกันนะครับตัวแผงก่อนนะมาจากแผงก่อนนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะ วัดแอมป์มาจากแผงก่อนนะครับ แอมที่มาจากแผงนะครับ ตอนนี้นะ แอมที่มาจากแผงนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ไม่ถึง หนึ่ง แอมป์ด้วยซ้ำนะครับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คืออันนี้คือแอมมาจากแผงนะ อ่า นี่นะครับผม อ่า วัดตัวนี้อีกด้วยนะครับ เหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดสี่ นี่ครับ ไม่ถึง หนึ่ง แอมป์นะครับ ศูนย์จุดสี่ห้าสี่หก ประมาณนี้นะครับผม อ่า แต่ถ้าไม่เชื่อก็วัด ก่อนเข้าตรงนี้แล้วกัน อ่า นี่นะครับ นี่ครับ ก็เหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดสี่ ห้าสี่หก ประมาณนี้นะครับ ศูนย์จุดสี่ห้าสี่หก นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะวัดแอมป์ ลงแบตเตอรี่นะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับผม อันนี้คือแอมป์ลงแบตเตอรี่นะ อ่า นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นะครับ สี่สาม นะครับ นี่นะครับ ก็คือ กระแสที่มันลงจากแบตเตอรี่นะครับ แอมป์นะครับ นี่นะครับ ไม่ถึง หนึ่ง แอมป์นะครับผม ไม่ถึง หนึ่ง แอมป์นะ นี่นะครับ อ่า นะครับผม อ่า นะครับผม คลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ ก็ฝากคอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆ ฝากคอมเมนต์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้นะครับ มันเป็นประโยชน์นะครับ ก็ เอ่อ รบกวนเพื่อนๆด้วยนะครับผม อ่า ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ